ยืนคอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งอายหัก ทั้งที่ใจหักมันแต่บ่อยากวางทางใจ ก็รู้ดีว่าเจ้า กับเขาสวีทกันหลายหลายอายจึงขอ standby เป็นอายฮักไปบางกลาง เดินเคียงเส้นทางเป็นใจทุกอย่างเพื่อน้องคอยส่งสายตาหักจ้อง ประกบเจ้าทุกเส้นทาง ถ้าเขาดีด้วยไปได้สวยกับบ่ว่าอีหยังเจอเมื่อใดเขาเป็นตาสร้าง ให้หูว่าเจ้ายังมีอาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย stand stand standby เป็นมองเราใจทุกอย่าง stand stand standby เป็นมองเราใจทุกอย่าง โทรมาเว้าสู่ฟัง ถ้าเจ้ามีเรื่องยังวุ่นวาย สิเว้าเป็นหมู่สิอยู่เป็นเพื่อนจนสบายใจ คอยทำหน้าที่พี่ชายใส่ใจทุกเว ลา ยืนคอยแก้มแดงอยู่ที่ตำแหน่งอายหัก ถึงที่ทำใจยาก บ่อาสา เป็นอายหักจำใจ เมื่อเจ้ามีคนอื่นบาง ตาแต่เมื่อใดกาดคนรัวชา ก็หวังว่าอายคงพอมีทาง แต่เมื่อใดกาดคนรัวชา ก็หวังว่า อายคงพอมีทาง เล่ากลมสุดท้ายมันเป็นแค่บทเพลง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ยเมื่อบ้านนี้แอนแต่งงานมีคู่เจอเขาก็เลยอกหักทั้งสองคนก่อนสองเฮาก็นั่งแบ่งกันเที่ยวเปิ แป๊บเดียวที่เขาบ่เห็นคนเสียวไอ้เสียวตองเฮานี่มันโจรส่งจึงหล่นใส่มืออาเสียไป แอนนอแอนทำได้แอนจอมโหดอย่าไปโทษแอนเลยว่าตายเพราะไปไทยก็ยากจะสบายมีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ เอาอีกกลมอีกกลมเนาะเนาะเสี่ยวสดเพียวๆจนแก้วบ่ต้องตื้อ กินให้เมาจนชาวบ้านเอาไปลือว่าชายซื้ออย่างเอาสาวแอนลวงปานมือบวงแอนลวงแอนนายสองคนเอากินลาย ที่ไล่กันเลยไปแค่เงิน โซ่กันเตินบักแอนเปิ้นน้ำเขาไปสองคนเอานางเมากา เขาว่าชื่นขึ้นวันใส่ตองต้องเอาตามองกองมองกองเมาเหล้าใส่กัน ส่วนแน่นั้นเกิดอยู่จังดาวเอาเหล่ามารับทุกเสี่ยวเอ๋ยอย่ารอซา กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อน เดือนสามเดือนสามปีจะดีไป คิดอีกทีเขามีสุขเขาเมาตาย จะไม่เสียเชิงชายหรือเสี่ยวเอ๋ยถึงจะเมาก็ยังดีกว่าสาวหล่อ บ่ย้อนโยกกันล่อนหล่อนใจเฟ้ยคิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ๋ยเขาจะเย้ยขอโทษว่าอ่อนแอ อันสตรีมีมากมายในโลกกว้าง จะสิ่งทางสิ่งผ้าดอกนาเอ คิดคักๆดูนะแกนะแก แพ้ก็แพ้เมาก็เมาไม่เข้าเกณฑ์เอาจังสีน้อยเดียวจากกลมกลมจากลาสาวลวงห่วงหาเหมือนเอียน แล้วพวกเพียงเมาบาปวงแอนลวงลอกต้มหลบลี้สั่งลา มายกแก้วเป็นเที่ยวตำกันเมาให้มันสดสดที่สั่งลา กลมสุดท้าย คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเพลงบรรยงนานรวมกระแสทานประสาน ใจโคตร พี่คนอีสาน ห่างไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง มนวันวันไม่ไหวหัวเอ้ยหัวใจรักนางมากล้น ไฟฝันต้องการงามมนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต เรา นานแค่ไหน แม่นแล้ว ปรึกษา ไปใส่ ข้างคืนในสัวข้าว ที่คงได้เป็น รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยต้องคอยเก็บแก่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่แน่จะอ่อนกว่าแม่ ไปขอ ทันที <laughs> วันไปรับจ้างเมาอ่ะ เมาเสียยาอ้อยนะ วันไปรับจ้างเมาเสียยาอ้อย เรา นานแค่ไหน อีหลี ปรึกษา รีสอร์ทเต็มหมดแล้ว พี่คงได้เป็น รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยต้องคอยเก็บแก่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่แน่จะอ่อนกว่าแม่ ไปขอทันที นี่ ลูกศิษย์ของข้าร้องเพลงได้สักเพลงไหม ฮะ ต้องได้บ่ โอ้ส่งสิเก่งอยู่เนาะ อนาคตอาจเป็นซุป ซุปบักมี่ อนาคตของเด็กชายคนนี้ไม่แน่ อาจจะเป็นซุป หน่อไม้ก็ได้ เออเพลงไหนเพลงไหนน้องห้องเพลงไหนถนัด ให้บุญน้ำผ้าเออเอาเลยน้องแหมมาเนี่ย โอ้คนอุดรตั้งแกง อ่ะทานทานซื้อใส่เองเด้อน้องเด้อ อายอายบ่ท่านได้ใส่ทาน อันนั้นนั่นให้ให้ตาดาบเด้อแต่ว่าทานนี่ให้บ่ได้มันสิขาดทุน <laughs> เอ้ยมีวัดขาดทุนเนาะ นี่คือกระบี่ไร้ใจของข้า ใส่เข้าไปแล้วรับรองว่า ไม่ได้เข้าศรีธัญญาแน่นอน <laughs> เนี่ย เอาเว้ย เอาเว้ยแน่นอนเลย
ฮู้บ่ ตั้งแต่มือที่เจ้านั้นอยากเข้ามา เจ้าฮู้บ่นอน้องลา พอปากฟังบอกสองทาง ที่ผ่านมา ลมโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว
โอ้ยแน่นอนเลย
โชคดีชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคอง
เฮ้ย
ที่ยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ จากว่ามือที่นี้ที่น้องส่งอายได้ ซ้ำได้ หลายครั้งที่เจอปัญหาแต่พอตั้งก็ผ่านมือนี้เจ้าเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งผ่านเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้สายแห้งเพิ่นจง
ให้สาย
เข้าใส่อายเด้อ ฝาก ให้เจอแล้วก็บ่อยากจากน้องไปใส่ ให้สายแห้งเพิ่นสู้คำล้างแยงฮักแพงกันตลอดไป ขอให้หาถึงไป เป็นคู่กันไป ตลอด ชีวิต บ่มี บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ ที่ยกให้เจ้าเบิดชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายให้หักกันแล้วบ่อยากจะจากไกล ไกล จากกัน สิยกให้น้องหมดทั้งหัวใจของอายดวงนี้ จากจากว่าโอนที่ มีที่ ส่งอายได้ สักได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันฝ่าผ่านมีเจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ฮัก
ให้สาย
ให้สายแน่นเป็นจง ของเข้าใจกัน เออ
ซานี้เอาได้
สา ที่เฮาได้ พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปไกล
ให้สาย
สายแน่นเธอ
สู้กับ
ลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอขลาเป็นไปแฟนหา เป็นคู่กันไป ตลอดชีพ ให้บุญนำพาหัวใจ เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต
โอ้ยแน่นอนเลยเนาะ เออคนอุดรเนี่ยมันตั้งเก่งเนาะน้องเนาะ คนอุดรเนี่ยคือเก่งไต่มันแท้ โอ้ได้แล้วนักร้องไปที่นี่ อันมาแถวนี้มันต้องมันต้องมาห้องพึ่งซอยกันเด้อน้องเด้อ เอออู้มันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ย แม่ห้างฮะ เสียงแค้นจากแม่นชันได้บ่น้อง บ่ได้ เอาเอา สองสองเพลงแต่ โอ้สองสองเพลงสุดท้ายแล้วโอ้เวลามันเจาะเอา เอาแม่ห้างเนาะ แม่แม่ห้างเราก็ปิดท้ายด้วยอันไอ้บุญน้ำผ้า อัตวาเลียนขี้อันนั้นคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์ได้บ่ เออสูพากัน สูพากันปอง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  เออพากันปองปองในแม่คำนวณเสียงนั่นแม่ เอาแม่ห้างแม่ห้างน้องอยู่น้ำกันเนี่ยห้องเพียงเฮา